เราจะสร้างทีมของเราอย่างไรให้ธุรกิจเติบโตนะคะ เราต้องเช็คค่ะว่าทีมของเราเนี่ยมี 10 ทักษะสำคัญนี้หรือเปล่านะคะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยมันก็จะมีองค์ประกอบค่ะว่าในการที่จะสร้างทีมได้มันจะต้องมีปัจจัยสำคัญสำคัญนะคะ ในที่นี้ก็จะนำเสนอ 6 ข้อสำคัญนะคะ 1 ก็คือเข้าใจงานของตัวเองและผู้อื่นค่ะ ความเข้าใจงานของตัวเองและผู้อื่นเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญในการที่จะเรียนรู้บทบาทซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็ 2 ก็คือสร้างแล้วก็โฟกัสเป้าหมายร่วมกันค่ะ ทุกคนในทีมจะต้องรู้เป้าหมายของงานร่วมกัน เพื่อที่จะช่วยกันวางแผนและทำให้มันสำเร็จ แล้วก็ข้อ 3 นะคะ ต้องกำหนดหน้าที่รับผิดชอบให้ชัดเจน และก็ควรจะวางตำแหน่งให้เหมาะสมว่าใครมีความสามารถมีจุดเด่นตรงไหนนะคะ เราก็ใช้คนให้ตรงกับความสามารถและจุดเด่นของเขาค่ะ 4 นะคะ ก็คือเปิดใจจริงใจต่อกันค่ะ การทำงานร่วมกันนะคะ จะต้องมีความจริงใจ กล้าแสดงออกแล้วก็รับฟังความคิดเห็นของกันและกันนะคะ เพื่อไม่ให้มันเกิดความขัดแย้งนั่นเอง ข้อ 5 สร้างสายสัมพันธ์ค่ะ ควรจะมีกิจกรรมที่แต่ละทีมเนี่ยได้ทำงานร่วมกันเพื่อเพิ่มความสนิทสนม นอกเหนือจากการทำงานนะคะทำให้เขาเกิดความเอื้อเฟื้อ แล้วก็เข้าใจซึ่งกันและกัน ข้อ 6 เป็นผู้นำและผู้ตามที่ดีค่ะ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเป็นทั้งผู้นำและผู้ตาม กล้าแสดงความคิดเห็น กล้าตัดสินใจ รู้หน้าที่ของตัวเอง ยอมรับข้อเสนอ แล้วก็นำมาปรับปรุง เพราะว่าไม่มีใครที่จะเพอร์เฟกในทุกๆด้านนะคะ ทีมก็จะต้องร่วมมือกันจึงจะประสบความสำเร็จค่ะ นอกเหนือจาก 6 ข้อนี้นะคะ เราก็ยังมี ทักษะการทำงานเป็นทีมที่จะช่วยให้ทีมเนี่ยสามารถทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ แล้วก็สร้างความแข็งแกร่งให้กับธุรกิจ ทักษะทั้ง 10 ก็คือ 1 นะคะ การสื่อสารเป็นทักษะที่สำคัญมากในการทำงานเป็นทีมค่ะ เพราะว่าทุกคนจะต้องเข้าใจในเป้าหมายและก็วิธีการที่ชัดเจนก่อนที่จะลงมือทำนะคะ แล้วก็ 2 คือการแบ่งปันความรับผิดชอบ ทำให้การทำงานเนี่ยราบรื่น เพราะต่างคนต่างก็รู้หน้าที่ของตัวเอง ส่งเสริมให้เกิดความไว้วางใจซึ่งกันและกันในทีมนะคะ ข้อ 3 ก็คือการทำงานร่วมกันเนี่ยทุกคนต้องใช้ความรู้และทักษะให้มันสอดคล้องกับจุดเด่นของตัวเอง 4. การแก้ปัญหานะคะ ใช้ทักษะการแก้ปัญหาด้วยการคิดริเริ่มสร้างสรรค์ แล้วก็แบ่งปันประสบการณ์กันทำให้ทุกอย่างเนี่ยผ่านไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ ข้อ 5 นะคะ การสร้างความสัมพันธ์ มีความเข้าใจเคารพแล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกัน มันจะทำให้เกิดความเชื่อมั่นในทีม ข้อ 6 ก็คือการใช้ทักษะ collaboration ก็คือการทำงานร่วมแรงร่วมใจกันทำ คือการทำงานร่วมกันแบบประสานการทำงานให้สอดคล้องกัน ทั้งภายในกลุ่มแล้วก็ระหว่างทีมภายนอกนะคะ เพื่อให้เป้าหมายหลักร่วมกันเนี่ย หัวใจของการทำงานแบบ collaboration ก็คือการมีสัมพันธภาพที่ดีของคนในกลุ่มค่ะ แล้วก็ข้อ 7 นะคะ การใช้ความคิดสร้างสรรค์ ทักษะการคิดสร้างสรรค์เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่จะทำให้ทีมเนี่ยพัฒนาแล้วก็เติบโต เพราะว่าความคิดสร้างสรรค์นะคะจะช่วยให้เกิดการพัฒนาและแก้ไขปัญหาได้ดี แล้วก็ข้อ 8 นะคะ การช่วยเหลือและสนับสนุน ความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกันเนี่ยมันจะช่วยสนับสนุนซึ่งกันและกันทำให้เกิดความสุขในการทำงานค่ะ เมื่อมีความสุขในการทำงานนะคะ ผลงานก็จะออกมาดีใช่ไหมคะ ข้อ 9 การวางแผนและการติดตามงาน ทีมจะทำงานได้สำเร็จต้องผ่านการวางแผนที่ดีร่วมกัน และในการทำงานจะต้องมีการติดตามผลวัดผลอย่างใกล้ชิดนะคะว่า ผลงานเนี่ยมันใกล้เป้าหมายอย่างไร ติดขัดอะไร เพื่อระดมสมองช่วยกันผลักดันให้ผลงานเนี่ยออกมาสำเร็จค่ะ 10 นะคะ การพัฒนาตัวเอง ทุกคนในทีมนะคะ มีหน้าที่ต้องพัฒนาและเรียนรู้จากประสบการณ์ในการทำงานร่วมกันค่ะ และจะต้องใฝ่เรียนรู้เพื่อเพิ่มทักษะ รอบด้านให้กับการพัฒนางานของตัวเองนั่นเองนะคะนี่ก็คือ 10 ข้อที่เป็นทักษะสำคัญในการทำงานเป็นทีมนะคะ และการทำงานเป็นทีมเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญในการพัฒนาธุรกิจ แล้วก็การประสบความสำเร็จค่ะ เพราะว่าเมื่อธุรกิจของเราขยาย เราไม่สามารถทำงานทุกอย่างให้สำเร็จแบบมีประสิทธิภาพและก็ทันเวลาด้วยตัวเราเองลำพังนะคะ มันจะต้องอาศัยพละกำลังของทีมในการสร้างการเติบโตค่ะ ท่านผู้นำทุกท่านนะคะ จึงควรให้ความสำคัญกับการสร้างทีมให้แข็งแกร่งค่ะ เพื่อความสำเร็จและความราบรื่นในธุรกิจนั่นเองนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ในเรื่องของการสร้างทีมให้กับคนที่กำลัง พัฒนาทีมของตัวเองนะคะ ให้แข็งแกร่ง ลองเอา 10 ทักษะนี้ไปใช้นะคะ เอวาอินสปายขอบคุณและสวัสดีค่ะ